สวัสดีครับพบกับครูโฟอีกครั้งนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะครับวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเรามาเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เรามาทบทวนบทเรียนจากคราวที่แล้วกันนะครับ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะครับ มาดูกันนะครับ วัดเป็นแหล่งรวมงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นซึ่งมีทั้งงานจิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมนะครับ ชิ้นแรกครับงานจิตรกรรมงานจิตรกรรมมีอะไรบ้างเอ่ยเช่น วาดภาพฝาผนังลายรดน้ำ ที่ตู้พระคัมภีร์นะครับลายรดน้ำที่ตู้พระคัมภีร์นะครับเป็นงานจิตรกรรมนะครับนักเรียนต่อมาครับงานประติมากรรม มีอะไรกันบ้างเช่นการแกะสลักไม้ การประดับกระจกบนลายปูนปั้น แล้วก็จะมีการปั้นพระด้วยนะครับจะมีการปั้นพระพุทธรูปต่างๆในวัดนะครับเป็นงานประติมากรรมนะครับต่อมาครับงานสถาปัตยกรรมเช่นอะไรบ้างครับเช่นการก่อสร้างโบสถ์วิหารพระปรางเจดีย์ สร้างพระปรางหรือพระเจดีย์ต่างๆโบสถ์วิหารต่างๆนะครับเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับเป็นงานสถาปัตยกรรมนะ งานประดับกระจกนะครับ การประดับกระจกสีเป็นการนำกระจกสีมาประดับตกแต่งเครื่องใช้ครุภัณฑ์รวมถึงงานตกแต่งประกอบสถาปัตยกรรมไทยนะครับ คือการเอากระจกสีต่างๆครับมาประดับเพื่อตกแต่งความสวยงามนะครับของเครื่องใช้ครุภัณฑ์หรือไม่ก็งานสถาปัตยกรรมไทยได้นะครับให้เกิดความสวยงามเพิ่มความสมบูรณ์ของงานคุณลักษณะของกระจกมี สีสันสวยงามมีความมันวาวเมื่อแสงตกกระทบบนพื้นผิวจะเปล่งประกายเหมือนอัญมณีนะครับ ก็จะถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบบนพื้นผิวของกระจกใช่ไหมครับตัวกระจกก็จะเปล่งประกายนะครับเปล่งประกายสีขึ้นมานะครับเหมือนอัญมณีเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของงานประดับกระจกบนปูนปั้นนะครับนักเรียนเห็นไหมเขาจะปั้นพญานาคพญาครุฑขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ใช้กระจกนะครับที่มีความมันวาวนะครับมีความแวววับเข้าไปประดับตกแต่งใช่ไหมครับนักเรียนฝังลงไปในดินในปูนปั้นใช่ไหมครับเห็นไหมลูก เมื่อมีแสงตกกระทบนะครับกระจกอย่างนี้ก็จะเปล่งแสงเหมือนอัญมณีเลยนะครับนักเรียน ก็จะดูสวยงามนะครับเห็นไหมดูสวยงามไหมครับอันนี้คือตัวอย่างของงานประดับกระจกบนปูนปั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะแปะประดับกระจกบนพญานาคพญาครุฑนะครับแล้วก็เครื่องทรงของเทพต่างๆนะครับในวัดนะลูกนะส่วนใหญ่งานประดับกระจกบนปูนปั้นเราก็จะเห็นได้ตามวัดต่างๆนะครับ รูปแบบงานประดับกระจกที่พบได้ในงานสถาปัตยกรรมนะครับเรามาดูกันนะครับ การประดับกระจกสีถูกใช้ประกอบในงานสถาปัตยกรรมไทยโดยใช้การประดับตกแต่งผิวองค์ประกอบของอาคารที่มีลักษณะทางศิลปกรรมนะครับอาทิตย์ช่อฟ้าบันไดอาคารนะครับลวดลายปูนปั้นเป็นต้นนะครับ อันนี้คือการประดับกระจกบนปูนปั้นนะครับแต่เป็นในงานสถาปัตยกรรมนะครับเห็นไหมลูก สถาปัตยกรรมไทยนะก็คือการประดับกระจกบนวัดนะครับเห็นไหมบนหน้าจั่วของหลังคาวัดใช่ไหมครับเห็นไหมลูกก็จะประดับกระจกนะครับให้เกิดความสวยงามนะครับเห็นไหมเมื่อมีแสงตกกระทบนะครับก็จะเกิดความแวววาวของกระจกนะครับทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาแสงตกกระทบนะครับนักเรียน อันนี้คืองานประดับกระจกบนงานสถาปัตยกรรมไทยนะครับเห็นไหมลูกก็จะประดับกระจกบนอาคารต่างๆนะครับบนเสาของวิหารต่างๆนะครับบนหลังคาของโบสถ์ต่างๆนะครับ อันนี้คือตัวอย่างงานประดับกระจกในงานสถาปัตยกรรมไทยนะครับเห็นไหมลูก อันนี้ก็คืองานประดับกระจกบนประตูโบสถ์เห็นไหมประตูโบสถ์ต่างๆนะครับก็จะประดับกระจกนะครับด้วยสีต่างๆนะลูกนะทำให้ประตูโบสถ์ดูมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะลูกนะเมื่อมีแสงตกกระทบก็จะเกิดความมันวาวของกระจกนะครับทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นงานประดับกระจกบนในงานสถาปัตยกรรมไทยนะครับนักเรียนครับเห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างของงานนะครับสวยงามนะลูกนะเห็นไหมกระจกก็จะมีหลายสีนะครับมีหลากสีให้เราเลือกนะครับเห็นไหมลูกอันนี้คืองานประดับกระจกนะครับ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะครับ งานประติมากรรมประเภทงานปั้นก็เป็นงานทัศนศิลป์ประจำท้องถิ่นที่น่าสนใจนะครับเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีเป็นเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่ที่มีรูปร่างรูปทรงที่สวยงามนะครับ มีการเขียนสีเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีชื่อเสียงทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับในต่างประเทศนะครับนักเรียน ด้วยตัวงานนะครับเห็นไหมของบ้านเชียงนะครับเขาจะใช้สีแดงนะครับเขียนไว้ลวดลายของลายเส้นนะครับลายเส้นก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายเส้นรูปโค้งนะครับเขียนให้ดูมีความเคลื่อนไหวนะครับลายเส้นที่เขาใช้ก็จะเป็นสีแดงนะครับในการเขียนนะครับอีกต่อมาครับเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดใช่ไหมครับเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจะเป็นการแกะสลักเป็นลายไทยทั้งอันนะครับเห็นไหมลูกก็จะแตกต่างกับของบ้านเชียงนะครับของบ้านเชียงจะเขียนเป็นลายเส้นนะครับเป็นลายเส้นสีแดงนะครับของเกาะเกร็ดจะแกะสลักเป็นลายไทยนะครับ เอกลักษณ์สำคัญของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงนะครับลักษณะเด่นของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงคือลวดลายที่เป็นลายเส้นนะครับลายเส้นโค้งนะครับเป็นลายเส้นโค้งเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลานะครับ การเขียนลวดลายต่อเนื่องไม่ขาดช่วงแล้วก็แทรกลวดลายอิสระเข้าไปในตัวงานนะครับ ส่วนใหญ่ตัวงานของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงนะครับก็จะเป็นลายเส้นต่างๆนะครับจะเป็นลายเส้นลายโค้งเป็นรูปก้นหอยนะครับใครเคยเห็นหอยทากมั้งครับเห็นไหมลูกก็จะคล้ายๆกับตรงกระดองหอยทากนะครับก็จะเป็นลายก้นหอยนะครับแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นลายคลื่นนะครับลายคลื่นแล้วก็ลายอิสระต่างๆนะครับที่ตัวศิลปินได้การวาดนะครับ ก่อนที่เขาจะเขียนลวดลายเขาอาจจะมีการขูดการขีดนะครับการขูดการขีดนะครับลงไปนะครับเพื่อที่จะทำสัญลักษณ์นะครับว่าตรงไหนที่เราจะวาดลวดลายนะครับ แล้วก็มีการแปะดินเพิ่มเข้าไปนะครับอันนี้คือ วิธีการทำเครื่องปั้นดินวิธีการเขียนลวดลายของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงนะครับ ส่วนใหญ่เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงนะครับจะใช้สีแดงในการเขียนลวดลายนะครับแล้วก็ตัวลวดลายก็จะดูมีความพลิ้วไหวแล้วก็ไหลลื่นนะครับดูเหมือนเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับนักเรียนจะเป็นรูปทรง free form นะครับจะเป็นรูปทรง free form ส่วนใหญ่จะเป็นลายเส้นนะครับงานเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจะเป็นลายเส้นเป็นส่วนใหญ่นะครับนักเรียนครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีแดงในการทำงานนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงเลยนะครับในการใช้สีแดงในการเขียนลวดลายนะครับ นี่คือตัวอย่างของงานปั้นในการขึ้นดินนะครับนักเรียนเห็นไหมครับเขาจะมีแท่นหมุนนะครับแท่นหมุนเพื่อขึ้นรูปของดินนะครับนี่คือวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับดินที่เขาใช้ก็คือดินเหนียวนะครับดินที่เขาใช้ในการทำงานคือดินเหนียวนะครับนักเรียนเห็นไหมเขาจะมือนะครับค่อยๆก่อรูปทรงของดินขึ้นมานะครับเห็นไหมตัวแท่นหมุนก็จะหมุนนะครับแล้วก็เอาดินวางนะครับแล้วก็เอามือนะครับค่อยๆประคองให้เป็นรูปทรงของถ้วยไหหรือว่าเป็นแจกันต่างๆนะครับเห็นไหมลูกแล้วก็ตัวดินเห็นไหมครับตัวดินก็จะเป็นดินเหนียวที่มีความเปียกน้ำตลอดเวลานะครับเพื่อให้สามารถปรับดินให้เป็นรูปทรงต่างๆได้ง่ายนะครับเพื่อทำให้ดินดูนุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อขึ้นรูปทรงเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็นำไปตากแดดนะครับหรือว่านำไปตากให้แห้งนะครับเพื่อที่จะเอาไปอบนะครับเพื่อที่จะเอาไปอบนะไปอบหรือไปเผาก็ได้นะครับ เลยกลายเป็นงานเครื่องปั้นดินเผานะครับอันนี้คือวิธีการของการขึ้นดินนะครับก็คือการใช้แท่นหมุนนะครับในการหมุนดินแล้วก็ใช้มือนะครับค่อยๆประคองค่อยๆปาดเป็นรูปทรงของถ้วยไหต่างๆนะครับ นี่คือตัวอย่างงานเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงนะครับของคนสมัยก่อนนะครับนักเรียนเห็นไหมของคนสมัยก่อนเลยนะอันนี้คือที่เขาขุดค้นพบเจอนะครับเห็นไหมลูก ตัวลวดลายเห็นไหมครับก็จะเป็นลายเส้นนะครับเห็นไหมเอกลักษณ์ของงานเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงก็จะเป็นลายเส้นนะครับเห็นไหมลูกแล้วก็วิธีการปั้นเห็นไหมครับรูปทรงต่างๆใช่ไหมครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านเชียงนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้รูปทรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังขนบธรรมเนียมประเพณีในการปั้นเหมือนเดิมนะครับนักเรียนยังอนุรักษ์รูปทรงของตัววิถีชีวิตอันเก่าอยู่นะครับเห็นไหมลูกก็ปัจจุบันก็ยังใช้รูปทรงแบบเดิมอยู่นะครับแต่ว่าลวดลายก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปมากนะครับแต่ว่ายังคงเป็นลายเส้นอยู่นะครับ อันนี้คือลายเส้นของคนสมัยก่อนนะครับนักเรียนเห็นไหมอันนี้ที่เขาค้นพบเจอนะครับเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงในสมัยก่อนนะครับ อันนี้คืองานเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงในสมัยปัจจุบันนะครับเห็นไหมครับลวดลายก็จะเปลี่ยนแตกต่างจากสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าโทนสีในการเขียนก็ยังใช้สีแดงเหมือนเดิมอยู่นะครับแล้วก็ตัวทรงของแจกันก็ยังคล้ายๆของเก่านะครับเห็นไหมลูกแล้วก็ลวดลายก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียงอยู่นะครับเป็นการเขียนลายเส้นนะครับลายเส้นโค้งนะครับลายเส้นคลื่นต่างๆนะครับลายเส้นก้นหอยนะครับเห็นไหม รูปทางด้านขวาครับนักเรียนเห็นไหมครับเป็นลายเส้นก้นหอยนะครับเห็นไหมลูกก็จะเหมือนเปลือกหอยใช่ไหมครับเหมือนเปลือกหอยทากเลยใช่ไหมครับลวดลาย ก็จะเขียนเป็นรูปทรงคลื่นต่างๆนะครับ มีความโค้งความอ่อนช้อยนะครับเห็นไหมลูกแล้วก็เส้นก็จะมีความต่อเนื่องกันนะครับเห็นไหมแล้วก็โทนสีก็จะเป็นสีแดงนะครับยังอนุรักษ์ความดั้งเดิมอยู่นะครับเห็นไหมลูกสีก็ยังคงสีแดงอยู่นะครับแต่ว่าจะมีความร่วมสมัยกว่านะครับมีความเป็นสมัยใหม่มากกว่านะครับมีการเคลือบเห็นไหมครับมีการเคลือบตัวงานด้วยนะครับให้เกิดความเงานะครับสมัยก่อนเขายังไม่มีการเคลือบตัวงานนะครับยังไม่มีน้ำยาเคลือบเงานะสมัยนี้มีการเคลือบงานนะครับให้ดูเงาขึ้นนะครับเพื่อความคงทนของสีขึ้นนะครับ จะทำให้สีดูคงทนและดูสดไปอีกนานนะครับ อันนี้คืองานตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงสมัยใหม่นะครับก็ยังเหมือนสมัยก่อนอยู่นะครับยังเป็นงานลายเส้นอยู่นะครับ ครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับรักษาสุขภาพด้วยนะไว้เจอกันนะครับ